สวัสดีครับ ช่วงของรายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ในช่วงนี้นะครับ มาพบกับคุณวิมล ปั้นคง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือว่า ITD นะครับวันนี้ คุณวิมลจะมาพูดถึงกติกาใหม่ ในการค้าระหว่างประเทศนะฮะซึ่งประเทศไทยเนี่ยผู้ประกอบการไทยเนี่ย จะต้องเผชิญในปี 2569 นี้นะครับสวัสดีครับคุณวิมลครับ
สวัสดีครับคุณธีระท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
กติกาใหม่คืออะไรฮะต้องเผชิญตั้งแต่ต้นปีแล้ว
<laughs> คือผมคิดว่าถ้าเรา จับประเด็นทางสื่อทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดอบรมต่างๆในประเด็นหนึ่งซึ่งพูดกันมากคือเรื่องของ นโยบายด้านสิ่งแวดล้อมกับการค้าระหว่างประเทศนะครับซึ่งก็ กลับกลายเป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกันนะครับเพราะว่าวันนี้ผู้บริโภคเนี่ย ไม่ได้บอกว่าสินค้าเนี่ยมันกินแล้วอิ่มไหมใส่เสื้อผ้าแล้วสวยไหมแต่เขาถามถึงขบวนการ เรียกว่าห่วงโซ่อุปทานของมันที่ผลิตมาเนี่ย มันทุกๆขั้นตอน ทุกๆของการนำเอาวัตถุดิบเข้ามาใช้เนี่ย มันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกๆกระบวนการเนี่ยกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ในโลกนี้ทุกๆการกิจกรรมทั้งหมดมันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หมดแต่ว่ามากน้อยแค่ไหนแล้วก็มากอย่างไรเมื่อเทียบกับ มาตรฐานต่างๆอันนี้เป็นคำถามทางวิชาการหลักนะครับนั้นCBAM ซึ่งเป็นมาตรการหนึ่งซึ่งสหภาพยุโรปนำเข้ามาใช้เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Carbon Border Adjustment Mechanism ก็คือกระบวนการปรับค่าคาร์บอนข้ามพรมแดนนะครับ ถ้าอธิบายกันอย่าง ให้เข้าใจง่ายคือว่า สินค้า ที่ส่งไปขายในสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำขวดพลาสติกเนี่ยต้องเขาตั้งคำถามว่ากระบวนการผลิตสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อเทียบกับผลิตในสหภาพยุโรปแล้วเนี่ยมันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าที่ผลิตในสหภาพยุโรปหรือเปล่านะครับ ถ้าผลิตน้อยกว่า นั่นหมายถึงว่าต้นทุนของคุณต้นทุนของผู้ประกอบการเนี่ยก็จะถูกกว่านะครับเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยถือว่าเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งนะครับถ้าประเทศไหนก็ตามที่เข้มงวดในสิ่งแวดล้อมเนี่ยผู้ประกอบการก็ต้องใช้เทคโนโลยีสีเขียวมีกระบวนการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยต้นทุนก็จะแพงกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสหภาพยุโรปตั้งคำถามว่า เก้าอี้หนึ่งตัวที่ประเทศไทยส่งเข้าไปหรือประเทศอื่นส่งเข้าไปเนี่ยเมื่อเทียบกับเก้าอี้ที่ผลิตในสหภาพยุโรปเนี่ยมันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าหรือน้อยกว่าถ้าปล่อยน้อยกว่านะครับเขาบอกว่าคุณต้องจ่ายภาษี เพื่อให้ ไม่เอาเปรียบผู้ผลิตที่ผลิตสินค้าจากสหภาพยุโรปเองนะครับอันนี้เป็นนัยยะที่เราคิดว่ามีอยู่แบบนั้นคือว่าเขาก็ต้องการปกป้อง ผู้ผลิตของเขาด้วยเพราะผู้ผลิตของเขาเนี่ยผลิตได้มาตรฐานสิ่งแวดล้อมที่สูงกว่านะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง ของประเด็นที่เราคิดว่าเกิดขึ้นสองคือว่ามันเป็นเครื่องมือที่ถามได้เหมือนกันว่าคุณกำลังใช้มาตรการทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเครื่องมือในการกีดกันทางการค้าหรือเปล่านี่เป็นโจทย์ที่มีการถกกันในเวที WTO เหมือนกันเพราะว่า ประเทศในแอฟริกาประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยอาจจะมีมาตรฐานที่แตกต่างกันออกไป ไม่ได้มีเทคโนโลยีสีเขียวที่มีประเด็นมีคุณภาพดีเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ย เขาก็ผลิตด้วยต้นทุนตั้งสิ่งแวดล้อมที่อาจจะผลักภาระให้สิ่งแวดล้อมเยอะหน่อยนะครับ กลายเป็นว่าประเด็นเหล่านี้ที่ EU หยิบยกขึ้นมาเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าคุณกำลัง สร้างเครื่องมือในการกีดกันทางการค้าหรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย ก็มีประเด็นความคิดมุมมองทางความคิดว่า สุดท้ายก็อยากจะให้ประเทศกำลังพัฒนาไปซื้อ green technology จากสหภาพยุโรปหรือเปล่าคือไปซื้อเครื่องจักรจากเยอรมันมาไหมไปซื้อเครื่องจักรจากเบลเยียมมาไหมเพื่อมาผลิต แล้วให้ได้มาตรฐานตามที่เขาต้องการอันนี้เป็นประเด็นดีเบตนะในแง่ของการเมืองระหว่างประเทศนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีเบตกันไปแต่วันนี้ก็ต้องยอมรับว่า1 มกราเนี่ยมาตรการ CBAM ของสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยมีผลบังคับจริงเพราะฉะนั้นเนี่ย สินค้า ที่ส่งไปขายในสหภาพยุโรปใน 5-6 กลุ่มสินค้าที่มีเหล็กมีอลูมิเนียมมีไฟฟ้า มีอีก5-6ตัวนะครับถ้า คุณ ไม่มี certificate คุณจะถูกเก็บภาษีเต็มอัตราที่เขากำหนดเอาไว้ และถ้าคุณมี certificate ที่ผ่านกระบวนการรับรองของเขาเนี่ยบอกว่า คุณปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่เนี่ยถ้ามากกว่าน้อยกว่าเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องถูกชาร์จราคาตามภาษีตามสัดส่วน ที่แตกต่างกันออกไปตามปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ส่งไปขายที่สหภาพยุโรปอันนี้เป็นมาตรการที่มีผลแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่จริงๆประเทศไทยเราได้มีการเตรียมการมามากพอสมควรนะครับเรามีองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกซึ่งมีหน้าที่ในการเข้าไปตรวจสอบว่าแต่ละโรงงานนะครับทุกกระบวนการผลิตเนี่ยคุณปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่แล้วก็เป็นผู้ประมาณเรียกเป็นหน่วยงานที่ certify ว่าปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่คุณปล่อยไปเท่าไหร่แล้วก็ให้ประกาศนียบัตร เพื่อที่จะให้ผู้ผลิตนะครับส่งไปให้กับผู้นำเข้าในสหภาพยุโรปไปยื่นให้กับหน่วยงานทางการในสหภาพยุโรปเพื่อที่จะให้เขาประมาณการว่าเขาจะเก็บภาษีเท่าไหร่ จริงๆแล้วผู้จ่ายคือผู้นำเข้านะครับคือผู้นำเข้าในสหภาพยุโรปแต่ว่ายังไงก็ตามโดยหลักของการผลักภาระภาษีเนี่ยเขาก็ต้อง ผู้ผลิตอยู่ดีเพราะว่าเขาก็ต้อง ขายในราคาที่แพงขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็ถูกชาร์จมากขึ้นความสามารถในการแข่ง ของเขาก็ต้องหาทางว่าคุณก็ต้อง ผู้ผลิตไทยก็ต้อง ยอมขายในราคาที่ถูกกว่าเพื่อรับภาระภาษีคาร์บอนร่วมกันนะครับอันนี้เป็นมาตรการที่เกิดขึ้นแล้วในกับ สินค้าที่เราส่งไปสหภาพยุโรปครับคุณจิราครับ
ครับเราส่งออกไปสหภาพยุโรปในปีที่แล้วเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 1.2 ล้านล้านบาทนะฮะแล้วก็คาดกันว่า
ครับ
ไอ้มาตรการ CBAM เนี่ย จะทำให้การส่งออกของเราลดลงไปสัก 3-4% ก็คาดว่าจะเป็นเงินสักเกือบเกือบ30,000 ล้านบาท จริงไหมฮะว่า
ครับ
ก็กระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
การประมาณการก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่พยายามที่จะสร้างภาพให้เห็นนะครับขณะนี้เนี่ยมัน ในแง่ของการส่งออกโดยตรงไปที่สหภาพยุโรปนะครับใน7กลุ่มสินค้ามันเหล็กกล้าอลูมิเนียมซีเมนต์ปุ๋ย ไฟฟ้าไฮโดรเจนพวกนี้เป็นกลุ่มสินค้าที่เขาประกาศว่าเขาจะ ให้เราเนี่ยรายงานการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แต่ว่าประเด็นที่มีการพูดถึงคือมาตรการต่างๆที่สหภาพยุโรปประกาศใช้ยังไม่ชัดเจน
อืม
อย่างเรื่องไฟฟ้านะครับไฟฟ้าเนี่ยจริงๆมันเป็นปัจจัยการผลิตของทุกๆ Product ที่ส่งเข้าไปนะครับ อาหารก็ใช่เพราะว่าทุกโรงงานใช้ไฟฟ้าหมดนะครับถามว่าไฟฟ้า
ครับ
ที่เราส่งอาหารเข้าไปขายสหภาพยุโรปสมมติเราส่งไก่สดแช่แข็งไปนะครับ แล้วก็ถามว่า คุณใช้ไฟฟ้าจากอะไร คุณใช้ไฟฟ้าจากพลังงานถ่านหินหรือว่าคุณใช้ไฟฟ้ามาจากโซลาร์เซลล์ครับอันนี้เป็นมาตรการที่ยังถกเถียงกันว่ามันวัดกันยังไงเพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันเป็นสารตั้งต้นของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หมดนะคำว่าอย่างเช่นเราอาจจะส่งเหล็กกล้าไปที่ยุโรปไม่มากนะครับเราอาจจะส่งซีเมนต์ไปไม่มากเพราะว่าแน่นอนมันก็ระยะทางก็ไกลแต่ว่าในบางนิยามเนี่ยนะครับสมมุติว่ามันอยู่ในเฟอร์นิเจอร์แล้วมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยพวกนี้ครับมันยากมากที่จะประมาณการที่จะวัดจริงๆนะครับประเด็นคำถามที่พูดมากคือเรื่องไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ มีเรื่องดีเบตเยอะมากในแง่ของการวัดว่าวัดยังไงเพราะว่า วันนี้ผมก็เจอผู้ประกอบการหลายหลายหลายรายที่ส่งไปสหภาพยุโรปเนี่ย เมื่อ2 ปีที่แล้วเขาถามเลยว่าคุณใช้ไฟฟ้าจากอะไร
อืม
เขาก็ต้องการหนังสือรับรองเหมือนกันว่า โรงงานของคุณเนี่ยใช้ไฟฟ้ามาจากผลิตมาจากซอสอะไรนะครับซึ่งขณะนี้ ไม่แน่ใจว่ากระบวนการทั้งหลายตั้งโรงงานขึ้นมาเนี่ยแล้วเราสามารถรับรองได้ไหมว่าไฟฟ้าที่เราใช้อยู่เนี่ยผลิตมาจากอะไรนะครับ
อ่ะ
ระบบการจัดการตรงนี้ผมว่ายังเป็นปัญหาของเราอยู่ในแง่ของการ ชี้ชัดว่าไฟฟ้าคุณผลิตมาจากอะไรเพราะว่ามันส่งมาสายส่งกันมาเนี่ยมันมิกกันหมดนะครับ
อ่ะ
ในช่วงเวลาต่างๆพวกนี้มันก็วัดยากว่ามันมาจากอะไรอันนี้เป็นประเด็นที่กำลังถกเถียงกันอยู่แต่ว่าตัวเลขที่บอกว่ากระทบเท่าไหร่ก็เป็นตัวเลขที่พอเห็นภาพ แต่ถ้าเรามองตัวเลขในปีที่ผ่านมานะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราส่งไปขายสหภาพยุโรปเนี่ยก็เหมือนกับอเมริกาก็คือว่ามันเพิ่มขึ้นเพราะว่าเริ่มมีการนำเข้าไปกักเอาไว้ก่อน ไปเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเกรงว่าความไม่แน่นอนในการบังคับใช้พวกนี้มันจะกระทบต่อราคายังไงผู้นำเข้าสหภาพยุโรปก็ นำเข้ากระตุนไปก่อนแต่ว่า ผมคิดว่ามันก็มีเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะครับที่เรามองได้เหมือนกันถ้าถามว่าในเวทีของการเตรียมความพร้อมเนี่ยเราเตรียมความพร้อมได้ค่อนข้างดีนะครับ เรามีพรบอากาศสะอาดซึ่งก็ได้กำหนดมาตรการต่างๆเรามีการจัดตั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการจัดฝึกอบรมเรามีการสร้างแรงจูงใจให้ผู้ประกอบการปรับตัวไปสู่การผลิตที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำเรามีมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการเก็บภาษีคาร์บอนนะครับซึ่งก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นเป็นการสร้าง image ให้กับสินค้าจากไทย อันนี้ก็เป็นถ้าเรามองแบบนี้ครับผมว่าเราทำได้ดีกว่าอีกหลายประเทศแม้แต่ในอาเซียนเนี่ยผมก็คิดว่าเราทำได้ดีกว่าก็เป็นโอกาสให้สินค้าเรานั้นมีโอกาสที่จะ ได้รับการพิจารณามากขึ้นจากผู้นำเข้าจากสหภาพยุโรป ซึ่งเมื่อมองในเชิงเปรียบเทียบในแง่ของความพร้อมไม่ว่าจะเป็นของเวียดนามผมก็เวียดนามเนี่ยเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยถึงแม้จะพูดเยอะก็ตามแต่ความพร้อมจริงๆการลงมือทำยังสู้เราไม่ได้นะครับ ประเทศที่ดีกว่าเราในอาเซียนก็คือสิงคโปร์แน่นอนสินค้าก็อาจจะเป็นบางกลุ่มที่แข่งขันกันบ้างแต่ผมก็เชื่อว่าอาจจะกระทบในบางกลุ่มอาจจะกระทบ ในเชิงบวกบ้างเพราะว่าบริษัทขนาดใหญ่ของเราก็ทำได้ดีอย่างเช่น ปูนซีเมนต์นะครับเราก็มีนวัตกรรมในการผลิตปูนที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำ บางโรงงานก็ได้ทำเป็นกรณีศึกษามาแล้วว่าแต่ละกระบวนการก็มีการ certify ยังไงนะครับเรามีหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบชัดเจนนะครับอันนี้ถ้ามองก็คือเป็นโอกาสเหมือนกันถ้าเราทำได้ดีนะครับและเราสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคผู้นำเข้าจากสหภาพยุโรปได้ครับ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ย เห็นบอกว่า กระทบทั้งระบบเลยทั้งผู้ประกอบการขนาดใหญ่ ทั้งผู้ประกอบการ SME แต่รัฐบาลก็มีงบประมาณที่จะสนับสนุน SME ในการที่จะ
ใช่ใช่ครับ
เป็นเรื่องนี้อยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับSME เนี่ยบางครั้งเนี่ยแต่ในปีที่ผ่านมาก็มีการพูดเรื่องนี้ก็คือผลกระทบทางอ้อมนะครับ คือตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ส่งออกโดยตรงนะครับแต่ว่าเรียกว่าอยู่ในห่วงโซ่อุปทานนะครับสมมติว่า มีบริษัทหนึ่งผลิต ของเด็กเล่นไปขายที่สหภาพยุโรปนะครับแล้วเขาก็ซื้อบางชิ้นส่วนอาจจะเป็นพวก textile เล็กๆอย่างหนึ่งจาก SME แล้วไปเป็นส่วนประกอบหนึ่งของเด็กเล่นนะครับ ตรงเนี้ยมันก็คือคุณก็ต้องมี certify เหมือนกันว่าการที่ สินค้าคุณไปเป็นส่วนหนึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งของสินค้าส่งสหภาพยุโรปเนี่ยมันก็ต้องมาย้อนกลับตัวเองเราก็ต้องมีเอกสารแสดง ปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ในภาครัฐค่อนข้างกังวลเพราะบางครั้งเนี่ย เขาไม่ได้มีผลประโยชน์จากการค้าระหว่างประเทศมากนักแต่เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆเท่านั้นเองสมมติว่า ทำเป็นรถเด็กเล่นนะครับที่ขายไปสหภาพยุโรปเนี่ยเป็นผลิตจากไม้แต่ว่ามีผ้าส่วนหนึ่งซึ่งนำซื้อมาจาก SME ตรงนี้ ต้นทุนในการที่เขาต้องทำให้ได้มาตรฐานก็เป็นต้นทุนที่เขาต้องดำเนินการ แต่เขาไม่ได้เป็นรายได้ของเขาไม่ได้ส่วนใหญ่มาจากสหภาพยุโรปตรงนี้ยังมี SME หลายรายที่บอกว่าไม่ต้องทำก็ได้ เพราะว่าฉันไม่ได้เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่
อืม
ไม่ได้มีรายได้ส่วนใหญ่จากการขายไปยังสหภาพยุโรป แต่ก็ยังให้ตระหนักว่ามาตรการเหล่านี้กำลังจะเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าดูจากข้อมูลที่ได้ไปเรา search มาเนี่ยญี่ปุ่นก็กำลังประกาศใช้มาตรการแบบนี้ อังกฤษก็กำลังประกาศใช้ในปีหน้า ออสเตรเลียก็กำลังประกาศใช้แคนาดาก็กำลังประกาศใช้ เพราะฉะนั้นประเทศกำลังพัฒนาแล้วเนี่ยกำลัง ลงมาเล่นในประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แม้แต่อเมริกา ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเป็นผู้ที่ไม่เชื่อโลกร้อน ก็มีกฎหมายคาอยู่ในสภา ที่เกี่ยวข้องกับมาตรการปรับค่าคาร์บอนข้ามพรมแดนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนทรัมป์อาจจะอยู่ 2 ปี 3 ปี 4 ปีนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทิศทางนโยบายมันเปลี่ยนเนี่ยการนำเอามาตรการด้านสิ่งแวดล้อมมาบังคับใช้กับการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเป็นกระแสที่เกิดขึ้นแน่นอน แล้วเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องปรับตัวนะครับ
ครับ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องนี้แต่ว่าเราสามารถลดผลกระทบได้ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็มันมีกระบวนการขั้นตอนไปลงทะเบียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมฮะที่จะไปค้าขายเขาเอง
จริงๆประเด็นที่มีการพูดคุยกันเยอะในเวลาผมจัดสัมมนาต่างๆว่าโอ้ค่าที่ปรึกษาแพงมากอันนี้ประเด็นหนึ่งที่บอกว่าเพราะว่า
อ่า
วันนี้นะครับ คำพูดหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในกลุ่มผู้ประกอบการคือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราทำบัญชีเงินสดว่ารับเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่ วันนี้คำหนึ่งซึ่งผมประทับใจกับผู้บริหารท่านหนึ่งของหน่วยงานภาคเอกชนที่พูดถึงวันนี้คุณต้องทำบัญชีคาร์บอนแล้ว ว่าคุณรับสินค้าเข้ามาสินค้าเหล่านี้เนี่ยมันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ แล้วในกระบวนการผลิตของคุณเนี่ยคุณลดคาร์บอนได้เท่าไหร่ หมายถึงว่าถ้า กระบวนการผลิตปกติเขาปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ไป x เนี่ยคุณต้องเป็น x ลบ1 x ลบ2ต้องทำให้ได้มากให้น้อย ปล่อยคาร์บอนเนี่ยให้น้อยกว่า หน่วยงานอื่นปล่อย เพื่อให้คุณเป็นกลางทางคาร์บอนหรือเป็นบวกให้ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เอกชนต้องเพราะฉะนั้นกระบวนการเหล่านี้เนี่ยก็ต้องการผู้เชี่ยวชาญเข้ามาวิเคราะห์กระบวนการผลิต จับเอามาตรฐานเข้ามาจับว่าการที่คุณมีเครื่องจักรตัวชิ้นนี้ ผลิตในขั้นตอนแบบนี้เนี่ย มาตรฐานที่กำหนดเนี่ยปล่อยค่าคาร์บอนไดออกไซด์ของคุณปล่อยเท่าไหร่ แล้วคุณเนี่ยมีค่าคาร์บอนสุทธิเท่าไหร่ คุณจะต้องส่งรายงานไปให้ผู้นำเข้า ผู้ซื้อของคุณอาจจะไม่ใช่ผู้ซื้อจากสหภาพยุโรปแต่เป็นผู้ซื้อซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่ เขาต้องการไปคำนวณเหมือนกันว่าเขาเอาของเราไปผลิตต่อเนี่ยเขาได้บวกลบคาร์บอนเท่าไหร่ เป็นสิ่งที่ ทุกคนจะต้องให้ความสำคัญและก็ต้องลงมือทำก็คือการทำบัญชีคาร์บอนพูดง่ายๆคือทำบัญชีคาร์บอนที่บอกชัดว่าบริษัทของคุณผลิตของหนึ่งชิ้นเนี่ยคุณปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่นะครับคุณนำเข้ามาเท่าไหร่ ผลิตแล้วสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่เน็ตๆแล้วเนี่ยคุณเป็นมีค่าคาร์บอนเป็นบวกเป็นลบอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับ SME หรือว่าผู้ประกอบการที่กำลัง ก้าวเข้าสู่การเป็นส่วนหนึ่งของการค้าระหว่างประเทศ
ครับ ผมไปเห็นข้อมูลนะครับว่าถ้ามีคาร์บอนเนี่ย ตันหนึ่งเนี่ย ในการผลิตในกระบวนการผลิตจะต้องเสียภาษีนะฮะ
ครับครับ
60 ถึง 100 ยูโรต่อตันทีเดียวนะฮะซึ่ง importer เป็นคนจ่ายแต่ว่ากระทบไปถึงผู้ขายด้วยแน่นอนเขาคงต้องมาหัก
ใช่ใช่ครับก็ต้องผลักภาระมานะครับก็กรณีแบบนี้ก็เหมือนกับที่อเมริกาขึ้นภาษีนะก็เก็บที่ผู้นำเข้าสุดท้ายเนี่ยในระยะยาวก็ต้องผลักภาระมาที่ผู้ผลิตอยู่ดีนะครับ เนี่ยถามว่าแนวทางการปรับตัวของผู้ผลิตคืออะไรนะครับก็คือหลักๆก็คือว่าเราต้องรู้ก่อนว่า ไอ้กระบวนการผลิตของเราขณะนี้เมื่อเทียบกับกระบวนการมาตรฐานเนี่ยมันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำกว่าหรือมากกว่ามาตรฐาน แล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับส่วนใหญ่ก็เกิดจากอันดับแรกเลยก็คือจากเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรที่ผลิตแล้วอาจจะปล่อยมีความร้อนเยอะนะครับใช้พลังงานเยอะมากกว่าปกติ ทำให้ต้นทุนสูงเนี่ย รัฐบาลก็บอกว่าคุณต้องเปลี่ยนเป็น green technology ก็คือเป็นเครื่องจักรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมคือ ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยให้ความร้อนน้อยแล้วก็มีประสิทธิภาพสูง สิ่งที่เราพูดมากขนาดนี้คือเรื่องของการเข้าถึง Green Finance นะครับเรื่องของการเข้าไปปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีในการผลิตให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอันนี้เป็นมาตรการแรกซึ่งก็รัฐบาลก็มีกองทุนนะครับก็มีกองทุนแบงก์ต่างๆก็เริ่มมีเงินทุนสีเขียวให้กับผู้ประกอบการมากขึ้นเข้าไปกู้เพื่อที่จะไปปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับมีที่ปรึกษาที่มีความรู้เกี่ยวกับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ยกระดับมาตรฐานของคุณให้มันอย่างน้อยคือไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่ามาตรฐานนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปสู่ กระบวนการการผลิตสีเขียวในระยะยาวอันนี้เป็นว่าเป็นสิ่งที่กำลังทำกันอยู่แล้วก็ผู้การทุกคนก็ควรจะ ใครยังไม่ทำก็ต้องเริ่มทำนะครับเพราะว่ามันมาแน่แล้วมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในอนาคตวันนี้มันบังคับใช้กับ6สินค้าด้วยกันนะครับที่หลักๆอนาคตอาจจะมีเพิ่มขึ้นอาจจะเป็นอาหารอาจจะเป็นเครื่องดื่มซึ่งก็อันนี้จะกระทบเราเยอะเพราะว่าเราส่งสินค้ากลุ่มนี้ไปขายที่สหภาพยุโรปเยอะซึ่งแน่นอนครับ อย่างที่ผมเรียนตอนต้นเวลาเขาบังคับใช้มันมี2นัยยะนะครับเขาอยากจะปกป้องตลาดของเขาให้ผู้บริโภคไปซื้อของเขาแทน หรือเขาอาจจะรักโลกจริงๆก็ได้ก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันไปแต่ว่ายังไงก็ตาม เขามีแนวโน้มที่จะบังคับใช้ในกลุ่มสินค้าที่กว้างขึ้นเรื่อยๆก็จะกระทบกับสินค้าเราที่ส่งไปขายในมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับโอ้ก็เรียกว่า แม้ว่าผู้ประกอบการไทย SME ยังไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงมาอยู่ในหมวดสินค้าดังกล่าวเนี่ยจะต้องเตรียมรับมือแต่เนิ่นๆยังไงก็มาถึงแน่นอน
ครับ
ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะฮะ
ผมยืนยันว่าแม้แต่ประเทศไทยเราเองเนี่ยเราก็ ให้เขาเรียกว่าให้ commitment ต่อเวทีระหว่างประเทศนะครับในการ เป็นประเทศที่ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยเราก็เร่งรัดมากขึ้นนะครับเห็นมาละ2ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้รับทราบข่าวว่ารัฐบาลก็ประกาศเรียกว่า คาร์บอนสำหรับรถยนต์นะครับซึ่งก็ รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเนี่ยนะครับก็จ่ายภาษีมากขึ้นภาษีสัมปทานสูงขึ้นกว่าปกติ ในขณะเดียวกันภาษีที่จัดเก็บสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าก็เหลือแค่3%ก็เป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับ ผู้บริโภคเนี่ยหันไปใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นเพราะว่ารถยนต์ก็เป็นก็เรียกว่าเป็นโจทย์หนึ่งเป็นจำเลยหนึ่งของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ทั้งในขณะใช้งานรวมทั้งกระบวนการผลิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้งานที่ใช้น้ำมันนะครับก็ถูก พูดถึงบ่อยๆว่ามันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เยอะเพราะฉะนั้นการปรับ รถยนต์ไฟฟ้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่รัฐบาลต้องเร่งทำเพื่อที่จะให้เราเนี่ย ปฏิบัติให้ได้ตามที่เราไปลงนามในสนธิระหว่างประเทศในการที่จะเป็นประเทศเป็นกลางทางคาร์บอนลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนซึ่งก็จะเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตครับ
ครับเอ๊ะมีข่าวว่าไอการบินเข้าไปที่สหภาพยุโรปก็จะถูกคิดเรื่องของคาร์บอนเครดิตด้วยเหรอฮะ
ก็เป็นเรื่องที่ มีการพูดกันเยอะนะครับเครื่องบินจะต้องเป็นเครื่องบินที่ใช้น้ำมันที่มาจากเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นน้ำมันมาจากพืชเป็นน้ำมันที่มาจาก bioeconomy ต่างๆพวกเนี้ยแต่ก็มีหลายกระแสนะครับมีหลายกระแสตอนนี้ก็บังคับใช้แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้เพียวขนาดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่ ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับแต่ว่าภาคการบินก็ปรับตัวไปเยอะแล้วในแง่ของการปรับเปลี่ยนไปใช้น้ำมันที่มีส่วนผสมของน้ำมันจากพืชมากขึ้นนะรวมทั้ง ถ้าเราวันนี้ถ้าเรา ไปดูตามร้านอาหารต่างๆเนี่ยก็จะมีหน่วยที่เรียกไปซื้อน้ำมันพืชที่ทอดแล้วนะครับ
อ่ะ
ไปทำให้มันบริสุทธิ์มากขึ้นถามว่าไปใช้อะไรก็ไปใช้เครื่องบินนะครับก็มีกำหนดว่า เครื่องบินจะต้อง นำเอาน้ำมันรีไซเคิลเข้ามาใช้เพื่อที่จะลดการปล่อยน้ำมันจริงๆเครื่องบินเนี่ยปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เยอะมากนะครับเพราะว่ามันใช้น้ำมันเยอะนะครับแล้วก็กระบวนการบินเนี่ยจริงๆปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงมากแต่ยังไงก็ตามก็เป็นมาตรการที่ยุโรปกำลังใช้แล้วก็ได้รับการต่อต้านเยอะแต่ก็มีหลายสายการบินที่ทำแล้วนะครับเข้าใจว่าอันนี้เป็นภาคสมัครใจอยู่ยังไม่ใช่ภาคบังคับนะครับก็มีการต่อต้านเยอะแต่ว่ายังไงก็ตามกระแสนี้กระแสการบินสีเขียวก็เป็นกระแสที่ได้รับการพูดถึงเยอะแล้วก็เริ่มมีการปรับตัวในสายการบินใหญ่ๆมากขึ้นครับ
ถึงจะไม่มีการบังคับเราก็ควรจะทำเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่า มันจะทำให้ดีต่อโลกดีต่อลูกหลานเนี่ยคนก็มีการไปทดลองนะเอายางรถยนต์เนี่ยไปเผาแล้วก็เอาพลาสติกไปครอบ
ใช่ครับ
โอ้มัน
ครับ
ก้อนใหญ่กว่าแม่อีกฮะโอ้ เยอะมากแค่ยางแค่เส้นเดียว
เยอะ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 ครับเยอะมากแล้วพรุ่งนี้โอ้โห มันอยู่กับโลกนานนะครับ
ครับ
การทำลายเนี่ยมันสร้างครับคาร์บอนไดออกไซด์เยอะมากคือเราต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถที่จะ บริโภคและใช้ชีวิตโดยไม่กระทบสิ่งแวดล้อมได้ แต่ทำยังไงให้มันน้อยที่สุดนะครับมินิมัลที่สุดนี่เป็นเรื่องที่ต้องจำเป็นต้องทำนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยมนุษย์ก็ต้องบริโภคก็กระทบต่อสิ่งแวดล้อมแต่ทำยังไงให้น้อยที่สุดนะครับนี่ความพยายามของโลกก็พยายามร่วมกันนะครับแต่ว่ามันมีมุมมองเยอะว่าความพร้อมมันไม่ต่างกันนะเพราะต้อง ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วก็ต้องให้ความช่วยเหลือทางเทคนิคด้วยเหมือนกันประเทศที่มีความก้าวหน้าก็ต้องให้เงินช่วยเหลือก็ให้ความช่วยเหลือทางเทคนิคเพื่อที่จะให้เกิดการปรับตัวที่ไปด้วยกันนะครับ ประเด็นที่จะต้องสำคัญคือว่าจะต้องไม่ใช่เป็นเครื่องมือเพื่อกีดกันทางการค้าประเด็นลูกนี้เป็นเส้นแดงที่เลือกยากนะที่วิเคราะห์ยากเหมือนกันว่าตกลงมันเป็น NTB หรือเปล่าหรือว่าคุณมีเจตนาดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับก็มีมุมมองที่แตกต่างกันแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันมาแล้วนะครับเราก็ต้องปรับตัว
ก็ต้องขอบคุณคุณวิมล ปั้นคงนะฮะที่มาแนะนำผู้ประกอบการไทยตอนนี้ถ้าหาข้อมูลเบื้องต้น ถ้ายังไม่รู้เลยนับหนึ่งใหม่จากที่ไหนได้ดีฮะ
ผมคิดว่าTTO นะครับองค์การบริหารจัดการการเงินเพราะว่าพวกนี้มันมีเทคนิคเยอะนะครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องที่อาจจะดูแล้วเข้าใจยากนะก็ต้องมีผู้ที่คอยให้คำแนะนำเรานะครับบางทีอ่านหนังสือเนี่ย ทางเศรษฐศาสตร์ก็มีเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมซึ่ง ก็ค่อนข้างเป็นเทคนิคเยอะมีวิศวกรสิ่งแวดล้อมเฉพาะเจาะจงนะครับ คนทั่วๆไปอาจจะต้องใช้เวลาเยอะหน่อยแต่ผมคิดว่าวันนี้เราต้องใช้ที่ปรึกษานะต้องใช้ consult ครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณวิมลนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาติดตามเรื่องที่น่าสนใจแบบนี้กันใหม่นะครับสวัสดี
ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ